ในการเสด็จเยือนกรุงปรากเมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็กระหว่างเดือนกันยายนคริสตศักราช สองพันเก้า สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเสด็จเยือนโบสถ์แม่พระแห่งชัยชนะเป็นแห่งแรกเพื่อพระองค์จะแสดงบทเทศนาให้กับบรรดาผู้มาร่วมในพิธี โบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม ภายหลังสงคราม สามสิบ ปีที่แคว้นโบฮีเมีย ซึ่งชัยชนะตกเป็นของฝ่ายคาทอลิก ในสงครามครั้งนี้มีการรบนองเลือดครั้งใหญ่ที่ภูเขาสีขาว ซึ่งชัยชนะที่ได้รับนี้ประชาชนชาวปรากถือว่าเป็นเพราะการให้ความคุ้มครองจากพระนางมารี พวกเขาจึงสร้างโบสถ์ขึ้นหลังหนึ่งเพื่อให้เกียรติแด่พระนาง โบสถ์แห่งนี้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นทรงกางเขน ล้อมรอบด้วยป้อมปราการ ภายในโบสถ์มีภาพวาดสีน้ำมันขนาดใหญ่ของภูเขาสีขาว วาดโดยศิลปินชื่อดังชื่อ คอสมัส ดาเมียน อาซาม ซึ่งแสดงถึงความเป็นโบสถ์แห่งชัยชนะ โบสถ์แม่พระแห่งชัยชนะนี้ตั้งอยู่ที่ถนนมาลาสตานาในกรุงปราก นับว่าเป็นโบสถ์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เพราะโบสถ์นี้เป็นที่ประดิษฐานของรูปพระกุมารเยซูผู้ประทานพระพร ตามประวัติแล้ว พระรูปนี้ได้รับการถวายโดยสตรีผู้สูงศักดิ์จากประเทศสเปนมีนามว่าโปริซีนา เพื่อมอบแด่อารามฤาษีคณะคาเมไลท์ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กันกับโบสถ์แห่งนี้ บรรดาฤาษีที่อยู่ในอารามแห่งนี้ ต่างนับถือพระรูปพระกุมารเยซูรูปนี้อย่างสูง ตลอดเวลานับหลายร้อยปีที่ผ่านมาได้เกิดอัศจรรย์ขึ้นหลายครั้ง ที่สุดได้มีการขนานนามพระรูปนี้ให้เป็น องค์อารักขาของประเทศให้พ้นจากภาวะสงคราม และการถูกรุกราน เรื่องราวที่มาของพระรูปพระกุมารเยซูนี้มีอยู่ว่า พระกุมารเยซูได้ประจักษ์มายังนักบวชคาเมไลท์รูปหนึ่ง ท่านเลยปรารถนาจะสร้างพระรูปขึ้น เพื่อระลึกถึงพระกุมารเยซูที่ได้ปรากฏตัวให้ท่านได้เห็น แต่แล้วเขาก็เกือบไม่สามารถที่จะทำพระรูปได้สำเร็จก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลง ตามประวัติเล่าว่าพระกุมารเยซูได้ประจักษ์มาหาท่านอีกครั้งหนึ่ง ฤาษีรูปนี้จึงสามารถสร้างพระรูปจนสำเร็จ หลังจากนั้นท่านก็เสียชีวิตลงอย่างสงบ และนี่คือสถานที่แห่งแรกที่สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก เสด็จเยือนในโอกาสเสด็จเยือนสาธารณรัฐเช็ก ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน คริสตศักราช สองพันเก้า ในการนี้ได้มีการถวายสายประคำที่ทำจากทองคำและโกเมนแบบโบฮีเมียน แด่พระองค์เพื่อเป็นที่ระลึกแห่งการเสด็จเยือนในครั้งนี้ด้วย